แกรนด์เดอะสตาร์รีวิวน้ำเข้าบ้าน ฝนตกหนักมาก ใส่บูทเดินไปเลย เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่รับผลกระทบ จากสถานการณ์ฝนตกหนักในช่วงหลายวันมานี้ด้วยเช่นกันสำหรับแกรนกรภัสสรด้วยเสียงเกล้า หรือแกรนด์เดอะสตาร์นักร้องสาวสุดแซ่บเจ้าของซิงเกิลฮิต โดยล่าสุดเจ้าตัวได้แชร์ภาพถ่ายบรรยากาศภายในบ้าน ผ่านอินสตาแกรมสตอรี่ แอท แกรนด์ อันเดอร์สกอร์ เดอะสตาร์ หลังเจอกับช่วงเวลาฝนตกลูกใหญ่ถล่มกรุงซึ่งภายในโพสต์ดังกล่าว นอกจากแกรนด์เดอะสตาร์จะถ่ายให้เห็นแทบทุกซอกทุกมุมของบ้าน ซึ่งเจิ่งนองไปด้วยน้ำ ไม่ว่าจะเป็นโซนห้องนั่งเล่น โถงทางเดิน ไปจนถึงพื้นที่ห้องครัวแล้ว เจ้าตัวยังได้แนบแคปชั่นสั้นๆบรรยายโมเมนต์ที่เกิดขึ้นแนบมากับภาพถ่ายด้วย Welcome to my house มามาหนึ่งมาได้อีก น้องไปทุกห้องเลยแม่จ๋าใส่บูทเดินเก๋ๆ ขอขอบคุณภาพ แกรนด์ อันเดอร์สกอร์ เดอะสตาร์ ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ